ผมนายจักริน ศรีแบกเลขที่13ครับ
ทำหน้าที่อะไรแล้ว
ทำหน้าที่ทำ mind map กับ map ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัตติกาล ภาพสุวรรณค่ะ หนูทำหน้าที่ทำ mind mapping ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดาราวรรณ เฮงฮูค่ะ ทำหน้าที่หาข้อมูลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายลิเอม คนาบีครับ ทำหน้าที่ทำสไลด์ครับ
สวัสดีครับผมนายกิตตินันท์ สีมาลีครับทำหน้าที่สไลด์ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอ
เรื่อง อินเดียนะคะ
เย้
อินเดียนะคะเป็นประเทศที่มีภูมิภาคหลากหลายค่ะ ตั้งแต่เทือกเขาสูงทะเลทรายที่ราบลุ่มและพื้นที่ชายฝั่งทะเลสามารถแบ่งออกเป็นหลายภูมิภาคได้หลายหลักได้ดังนี้ค่ะ
โดยจะมีเป็นเทือกเขาหิมาลัยนะครับผม เป็นเทือกเขาสูงที่สุดในโลกนะครับผม มียอดเขาสำคัญนะครับ คือยอดเขาเจนจุงกานะครับ ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ3ของโลกนะครับผม เทือกเขาหิมาลัยนะครับยังเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำสำคัญอีกมากมายนะครับผม เช่นแม่น้ำคงคา และแม่น้ำพรหมบุตรนะครับ ที่ราบลุ่มคงคานะครับผมเป็นที่ราบอันกว้างใหญ่นะครับ และอุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลกนะครับผม เกิดจากตะกอนของแม่น้ำคงคา แล้วก็แม่น้ำพรหมบุตรนะครับ เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวสาลีข้าวและพืชผลอื่นๆที่สำคัญนะครับผม ที่ราบลุ่มสูงเดคคานนะครับผม เป็นที่ราบสูงขนาดใหญ่นะครับ มีลักษณะเป็นพื้นที่ภูเขาและหินนะครับผม มีป่าไม้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับผม จะมีแม่น้ำสำคัญไหลผ่านนะครับผม เช่นแม่น้ำโคทาวรี และแม่น้ำ กฤษานานะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทะเลทรายทานะครับผม ตั้งอยู่ตรงตะวันตกนะครับเฉียงเหนือของประเทศใน รัฐราชสถาน เป็นทะเลทรายที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นนะครับผมที่สุดในโลกนะครับผม อันนี้กำกับนิดนึงนะครับผม หนาแน่นที่สุดนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามีผู้คนมากมายนะครับผม อาศัยอยู่เต็มทะเลทรายไปหมดนะครับผม แต่หมายถึงเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรกับขนาดพื้นที่แล้วนะครับผมพบว่ามีความหนาแน่นมากนะครับผม เทือกเขา คัสตะวันออกและตะวันตกนะครับผม เป็นแนวเทือกเขาที่ทอดยาวขนานไปกับชายฝั่งทะเลนะครับผม ตะวันออกและตะวันตกของคาบสมุทรอินเดียนะครับผม และเทือกเขาคัสตะวันตกนะครับ ยังมีความสำคัญทางชีวภาพสูงมากอยู่เลยนะครับ หมู่เกาะนะครับ และชายฝั่งทะเลนะครับ อินเดียนะครับมีชายฝั่งทะเลยาวกว่า 7,500 กิโลเมตรนะครับผม มีหมู่เกาะสำคัญ2กลุ่มคือหมู่เกาะลักทวีปนะครับผม ในทะเลอาหรับนะครับผม และหมู่เกาะอันดามันและนิโคบาร์ในอ่าวเบงกอลนะครับผม
พัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะคะของอารยธรรมอินเดียนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เริ่มนับเป็นสมัยที่มีหลักฐานโบราณวัตถุเก่าแก่ที่สุดเช่น เครื่องมือหิน พบในแคว้น
ไอเอ็ม
ปัญจาบ วัฒนธรรมน้ำโซนเก่าแก่รวมแสนปีค่ะ โมเฮนโจ ดาโร และ ฮา ฮัปปา เป็นศูนย์กลางเมืองโบราณที่วาง ผังเมืองเป็นระเบียบมีระบบ สาธารณูป โลก รวมทั้งการใช้ระบบเขียนอักขระหลายชนิดค่ะ
สาธารณู
ยุคพระเวทเมื่อชาว อารยะ
ป
จากเอเชียกลาง อ่ะ
ที่ไหน อพยพอพยพ
อพยพเข้ามาในคาบสมุทร
มีเอาโทรศัพท์ไปใช้ดีกว่ามั้ง
อินเดียเกิดการผสม
กันสั่นได้ กล้องมึงสั่นมากตอนนี้
วัฒนธรรมระหว่างชาวอาร ยานและ
แอมถือไหม ไอ้เหี้ย
ดาวิเดียส่งผลให้เกิดคัมภีร์พระเวทซึ่งเป็นรากฐานของศาสนาฮินดูในยุคนี้ก็ถือว่ากำเนิดมหาภาคอันทรงอิทธิพลเช่นรามายนะและมหา ภารตะ จักรวรรดิ เมาระยะเป็นจักรวรรดิ โบราณที่มีอำนาจควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของอนุทวีปอินเดียก่อตั้งโดยพระเจ้าจันกุม เมาระยะในช่วงประมาณ 322 ปีก่อนคริสตศักราช จักรวรรดิ กุพานะยุคนี้มีวัฒนธรรมการแพทย์ และศิลปะพุทธเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะการเผยแพร่พระพุทธศาสนาแบบมหายานไปจีนและทิเบต ยุคของอินเดีย จักรวรรดิ คุ ตะถือเป็นยุคทองของอินเดียวัฒนธรรมศิลปะการศึกษาและวิทยาศาสตร์เจริญรุ่งเรืองมากมีการก่อมหาวิทยาลัยอันโด่งดังเช่น นาลันทา พานามสีและเมือง สาจี ยุคกลางของอินเดีย คังคุตะ จนถึงจักรวรรดิโมกุล หลังการล่มสลายของคุปตะอินเดียแยกเป็นรัฐต่างๆและมีการรุกรานจากภายนอกติดต่อกันในค.ศ. 1206 ถึง 1526 เป็นยุค สุดต่างแห่งเดลีที่เกิดความผสมผสานทางศิลปะฮินดูและอิสลาม จักรวรรดิโมกุลเริ่มโดยบาบูและมีการรวมแผ่นดินส่วนพระเจ้า อักบาร์และชาเจ ฮันเป็นกษัตริย์ที่ก้าวหน้ามีสถาปัตยกรรม งดงามเช่น ทัชมาฮาลเป็นตัวแทนศิลปะผสมอินเดียและเปอร์เซีย
มรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมและโบราณสถานทัชมาฮาลสุสานหินอ่อนสีขาวที่สร้างขึ้นในสมัยจักรวรรดิ โมกุลเพื่อ เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันยิ่งใหญ่ สถาปัตยกรรมและโบราณสถาน ป้อมปราการขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นในสมัยโมกุล ภายในมีตำหนักและมัสยิดที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมฮินดูและอิสลาม
อืม
ส่วนใหญ่ใช้
ถ้ำอชันตาและถ้ำเอโลรากลุ่มวัดถ้ำโบราณที่เต็มไปด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังและงานแกะสลักหินที่งดงาม ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวศาสนาพุทธฮินดูและเชน วัดโคนารัก สุริยมณเฑียร วัดที่สร้างเป็นรูป ปราสาทรถของสุริยะเทพตั้งอยู่ในรัฐโอดิศา เมืองโบราณฮัมปี ซากเมืองโบราณที่เคยเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิ ศรีวิชัยนครซึ่งเต็มไปด้วยโบราณสถานและวัดต่างๆ กลุ่มปูชนียสถาน มหาบูรัม กลุ่มวัดถ้ำและวัดหินในรัฐ ตมิลนาฑู ซึ่งสะท้อนศิลปะแบบ ปัลลวะ
ศาสนาและวรรณกรรม อินเดียเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาที่สำคัญหลายแห่ง เช่น ศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ ศาสนาเชน และศาสนาซิกข์ นอกจากนี้ยังมีมหากาพย์วรรณกรรมที่โด่งดังระดับโลก เช่น มหากาพย์ รามายณะและมหาภารตะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประเพณีและวิถีชีวิตของชาวอินเดียมาอย่างยาวนาน ศิลปะและประเพณีอินเดียมีมรดกทางศิลปะการแสดงที่หลากหลาย ทั้งการเต้นรำ ดนตรี และการละคร รวมถึงงานฝีมือดั้งเดิมต่างๆ เช่น การทอผ้า เครื่องปั้นดินเผา และการทำเครื่องประดับ ซึ่งแต่ละภูมิภาคก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ธรรมเนียมและสังคม ระบบ วรรณะเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่เก่าแก่ของอินเดียแบ่งออกเป็นสี่วรรค คฤหัสถ์ ได้แก่ พราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ และศูทร ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างทางสังคมที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม
ครับ
ครับ
แอนเหรอ